สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ
KOT Channel.
ก็ในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผมนะก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการอัปเดตนะประจำวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับผมว่าอัปเดตรอบนี้มีอะไรบ้างนะก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่มากับการ collaboration นะครับผมกับ sanrio ของเรานั่นเองนะโอเคก็เราไปดูอัปเดตแรกกันเลยดีกว่าครับผม ก็สำหรับอัปเดตแรกนะครับผมจะเป็นตัวของ Summer Fun Fair Event ครับระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 19 กรกฎาคม ก็ใน กิจกรรมนี้นะครับผมอย่างแรกจะประกอบไปด้วย Ice Candy ครับ Castle นะก็จะเป็นทำภารกิจนะครับผมเพื่อให้ได้บัตรกิจกรรมนะครับผมตัว Fun Fair ตัว Fair Event Fair Ticket นะครับผมนะเพื่อเอามาเล่น กิจกรรมนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Daruma Builder นะครับผมจะเป็นกิจกรรมตัวต่อดารุมะนะก็จะเป็นการต่อบล็อกดารุมะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมโดยใช้ตัวของ Fair Ticket ในการเล่นนะแล้วเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้รางวัลเป็น Fair Coin นะครับผมนะเอาไปแลกแต้มในร้านค้านะครับผมตัวต่อไปก็จะเป็นของ Gem Digger นะครับผมกิจกรรมนักขุดนะโดยหาสมบัตินะครับผมใต้ดินนะโดยเราควบคุมตุ๊กตากระดาษนะครับผมนะเพื่อขุดหาสมบัติที่อยู่ข้างใต้ดินเนี่ยให้ถูกต้องนะ แล้วเมื่อเราเล่นเสร็จก็จะได้ตัวของ Fair Coin มาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปตัวเป็นของ Night Show ครับก็จะเป็นการปาถั่วนะโดยที่ชิคกี้มิแต่ละตัวก็จะมีเวลา โผล่มาแล้วก็หายไปนะครับผมโดยในการปาถั่วเนี่ย Night Show เนี่ยก็ จะการันตีนะครับผมที่จะมี SSR หรือ SP โผล่ใน รอบนั้นๆเนี่ย1ตัวนะการันตีแน่นอนแต่ไม่ได้การันตีว่าจะได้ตัวนั้นๆแน่นอนหรือเปล่านะแค่การันตีว่าจะโผล่นะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของ Magic Merge นะครับผม Merge นะก็จะเป็นการ คล้ายๆกับ การเล่นเกม 2048 นะที่แบบบวก ตัวของเลขที่ หน้ากากที่เหมือนกันไปเรื่อยก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับผม 2 4 อย่างเงี้ย8นะ16นะ32อะไรพวกนี้นะครับผมนะ ก็บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ64อะไรแบบนี้คล้ายๆเกม 2048 นะจะเป็นการรวมหน้ากาก stack ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็ใครที่ชอบเกมแบบนี้เนี่ยก็ลองเล่นได้นะก็สนุกดีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็พิเศษนะครับผมก็จะมีตัวของ Affection นะครับผมอธิษฐานนากิวนะซึ่ง ตอนนี้ก็จะมีการอธิษฐานกิลนะ ในตัว Wish นะครับผม Affection เนี่ยก็ จะสามารถอธิษฐาน เป็น ตัวของกูเดตามะนะครับผมแล้วก็ ตัวของ แบสมารุได้นะครับผมสำหรับคนที่รอบที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้2ตัวนี้นะก็มีโอกาสที่ได้2ตัวนี้กลับมาแล้วนะครับผมโดยขอเศษเอานะ แล้วก็พิเศษสำหรับรอบนี้ก็จะมีตัวของ skin นะครับผมคังุระนะ เป็น pass นะครับผม sanrio นะก็จะเมื่อเราซื้อ pass เนี่ยแล้วทำแต้มได้ถึงที่กำหนดนะครับผมก็จะได้เป็นของ skin คังุระนะครับผม collab กับ sanrio นะซึ่งสวยน่ารักมากๆนะครับผมใครอยากได้ก็อย่าลืมซื้อ pass กันนะ ต่อไปอัปเดตที่ 2 ก็จะเป็นตัวของ Talisman Pass นะครับผมประจำเดือนกรกฎาคมจะเป็น ในส่วนของ skin คาโชฟูเกสึระดับ SSR ของเรานั่นเองนะแล้วก็ skin rerun จะเป็นตัวของโอทาเกะมารุ SSR และคางูยะ SSR นะครับ กิจกรรมที่ 3 ก็จะเป็นตัวของเขต Realm Raid นะครับผมนะ ก็จะเป็น Realm Raid ตีกบธรรมดาทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของ กรอบกบมาด้วยนะเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ นี่ Froglet Invasion นะก็อย่าลืม refresh ก่อนนะครับผมแล้วค่อยตีนะ เอามาตีกันได้นะครับผม เหมือนเดิมเลย3ครั้งตัว Frog แล้วก็มีโอโดกุรุมะนะครับผม1ตัวนะครับผม นะโอเคก็สำหรับการอัปเดตประจำวันที่ 6 กรกฎาคมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ ตั้งตารอคอยตัวของ sanrio นะก็อย่าลืมมาจับจ่ายกันนะครับผมสำหรับรอบนี้ที่มาใหม่ก็จะเป็นตัวของน้อง Hello Kitty แล้วก็น้องของ Cinnamon Roll นะครับของ sanrio นะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมนะ ถ้าใครสงสัยตัวของ กิจกรรมนะว่าเล่นประมาณไหนนะครับผมก็ผมเคยมีตัวของการเล่นกิจกรรม sanrio ไปรอบที่แล้วแล้วนะก็คล้ายๆกิจกรรมรอบที่แล้วเลยนะครับผมสำหรับปลาถั่วแล้วก็ตัวของกิจกรรม 2048 นะครับผมนะก็ไปดูกันได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมไปจับจ่ายตัวของน้องซินนามอนโรนะครับผมนะกับ Hello Kitty แล้วกันนะ ผมก็รออยู่นะว่าจะมาครบหรือเปล่านะตัวของ sanrio ถ้าเกิดมาครบเนี่ยผมว่าผมได้เสียตังค์แบบเรื่อยๆแน่นอนเลยนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ขอสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ